สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอาบน้ำน้องหมากันจ้า ตัวแรกเลยนะ นี่จ้ากระปูจ้า อาบน้ำเลยจ้า วันนี้เราอาบน้ำทั้งหมด 4 ตัวนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ก็เลยมีนัดได้อาบน้ำน้องๆกันเนาะแล้วที่บ้านก็เพิ่งว่างนะคะ จากการไปดำน้ำที่รับลูกค้าเนาะ งานเย็บผ้าที่บ้านก็ยังไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้น้องหมาได้นัดมาอาบน้ำแล้ว อาบเองเลยจ้า กระปูหลังจากที่แผลเพิ่งหายนะคะ เนี่ยค่ะ ครั้งแรกเลย ตั้งแต่น้องเป็นแผลเนาะ ก็เพิ่งได้อาบน้ำน้องหมาจ้า ประมาณนี้เลย ประเดิมตัวแรกก็โอ้ยกระปูนอนเพลินเลยค่ะ ดูจ้า ดูเลยนะ เนี่ยจับประมาณนี้เลย อาบไปเรื่อยๆ ถูซ้ายถูขวา ถูตรงคอ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใช้น้ำราดเนาะ นี่แต่น้องหมาที่บ้านทีแรกอาบก็จะดื้อๆหน่อยนะคะ นี่ตอนนี้อาบจนชินแล้วค่ะ จนรู้แล้วว่าต้องอาบน้ำก็แบบไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ ยืนให้อาบเอาเชือกคล้องไว้ค่ะ เดี๋ยวน้องวิ่งหนีด้วยนะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้เสร็จแล้วจ้า นี่ตัวต่อไปจียอน จียอนค่ะ จียอนเป็นหมาที่เราไปเอามาจากที่เขาโละออกนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่ประมาณนี้เลย จากเป็นขี้เรื้อนเนาะ นี่จากเป็นแผลเชื้อราเป็นอะไรพวกนี้ ก็รักษาจนหายแล้วจ้ะ แต่ข้างขาหลังรู้สึกว่าจะเป็นเชื้อราแน่ๆเลย เนี่ยค่ะ ตรงข้อเท้ามันนะคะ ใช่ ตอนนี้ก็ใช้ยาอยู่ อาบเสร็จแล้ว <laughs> จียอนเร็วมาก อันนี้โซจู ตัวนี้โซจูนะคะ ที่บ้านมีหมาทั้งหมด 4 ตัว ก็จะมีโซจู นี่ตัวนี้ชื่อโซจู ตัวนี้เป็น cherry eye สองข้างเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่มีตังจะพาน้องไปผ่าตัดเนาะ จะพาน้องไปหาหมอดู แต่ว่าน้องก็ยังมองเห็นก็ยังปกติอะไรค่ะ แต่ว่าก็คงจะเคืองตาแหละ เนี่ยจ้า อาบน้ำประมาณนี้เลย เราก็อาบให้เนาะ พ่อเขาอยู่ข้างนอก พ่อเขาเป็นคนเช็ด เราเป็นคนอาบอย่างเดียว นี่เลย ถูใหญ่เลย ตอนแรกโซจูเป็นเชื้อราค่ะ ก็ได้น้ำยาอาบน้ำมายี่ห้อหนึ่งแหละมา นี่ ก็ขนสวยขึ้นค่ะ นี่เต็มสวยแล้วตัวนี้อ้วนมาก นี่เราอาบให้แบบนี้เลย ตัวนี้เสร็จแล้วค่ะ โซจูไปเลย โซจูจะไม่ยอมออกนะคะ จะอาบต่อ นี่ตัวนี้ปีโป้ค่ะ ปีโป้เป็นหมาตัวแรกที่เราซื้อมาในสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่เนาะ ตัวเนี้ยจะปีโป้จะไม่ค่อยกินข้าว ปีโป้เป็นหมาเลือกกิน ไม่กินอะไรมั่วตัว ประมาณนี้เลยค่ะ